ค่ะ
ดีค่ะคุณพ่อ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาถามไทยว่าพอปอหรือว่าลุงปอนี่เพิ่นฝันบ่เนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันค่ะ เรื่องราวความฝันเพิ่นสิฝันว่าจังไดค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ฝันแม่นผู้หนึงเด้เนาะ
ค่ะ
ค่ะเลขของเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของเพิ่นค่ะฝันจังได
เอาฝันแหลกก่อนเนาะ
ลุง ค่ะ
ค่ะ
ฝันแหลกนั่นรถคันนี้ล่ะจักขี่ไปทางไหนดอกไปจอดไว้เขาเอาหนี
โอ
นี่บ่พ่อ้
บ่คันพูดเขาลักเอาหนี
โอ้ ค่ะ
หาจังไรก็บ่เห็นก็ให้เขาโทรแจ้งตำรวจให้แน่ลักจับให้แน่ว่าเขาก็โทรนำหาก็บ่เห็น
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของก็หาพ่อเจ้าของจนเมื่อยว่าซะ
ค่ะ
ค่ะ
จนเสลด
อืม
มันเสลดขึ้นมามาส่องมึงรถว่านี่ตัวนี่รถว่า
ว่ามันความจริงจนยางมา
ค่ะ
ว่าเออว่าเป็นความจริงเนี่ย
เบิ่ง ค่ะ
บ้านนี้ว่าเลยนอนลงอีกแล้วมันไกลได้สิแจ้งไอ้นี่วันมันตีสามดะ
ค่ะ
นอนลงเสียบไปเสียวเด้อว่า
ห้องบอกเลย
ห้องบอกเลยตัวนี้เก้าหนึ่งหนึ่งว่าซั่นว่า
โอ้
จังว่าหัวมันคือเขาเลขรถเนาะจังว่าว่า
เลขรถตัวใดคุณพ่อ
ก็เก้าหนึ่งหนึ่งจริงกับแป้ดสุดท้าย
โอ เก้าหนึ่งหนึ่งแปด
เออแต่ว่าเขาเว้าเนาะเก้าหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าที่เพิ่นฮ้องบอกนั่นเก้าหนึ่งหนึ่ง
แม่น
อืมค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เข้ากันมับเลยเนาะ
จังว่า
มาถือกันเถอะเนาะ
คือห้องบอกแนวนี่แท้จังว่า
ค่ะ
ห้องบอกได้ยินคักอีดีเลย
ค่ะ
ได้ยินจนบ่หลงเนาะจนจือเอาค่ะ
บ่หลงแหล้ว
จนจือได้เนาะ
ว่าเก้าหนึ่งหนึ่งว่ะเด็กจังได๋จังว่าว่าอยู่
แต่ว่าเกี่ยวของกันกับรถ
เออกับรถคันนั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหั้นมักอยู่ล่ะเก้าหนึ่ง
มักเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่บ่
อืมมักอยู่เก้าหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งหนึ่งนี่ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
เออมันก็ตัดเล่นก็บ่หลายโตดอกล่ะ
แต่ว่าอย่าลืมหนึ่งแปดนำเดะเนาะ
<laughs> มันมีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าทะเบียนรถ
เก้า
กันเนาะ
เก้าหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ
ถือว่าเป็นตัวกันกันก็ได้เนาะ
เจ้ากันก็ได
โอ
ค่ะ
้
้ค่ะ
แต่ว่าฝันเที่ยทุกเที่ยว่าฝันออกหนึ่งเก้า
โอ
รถคันนั้น
้ ค่ะ
ออกหนึ่งเก้า
อืม
คัน
ฝัน
ค่ะ
ฝันเกี่ยวคุเทื่อนี่มาหนึ่งเก้า
เกี่ยวว่า ไปโดมไปอันนี้นะ
ค่ะ
มันออกตัวนี้เขาว่าห้องบอก
ค่ะ
ห้องบอกก็ว่ามันตัวเดียวกันตัดเอาเนาะ
เออตัดออก
ค่ะ
ค่ะ ตัดเอาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ล่ะเนาะ
เออ
พ่อมักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่พ่อ
ก็มักอยู่เก่าหนึ่งเด็กในใจก็มีอยู่
อ๋อ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ล่ะมัก
เลขในใจนี่สำคัญเลย
เด็กในใจเก่าหา
เก้าห้า
อ๋อเลขมักนี่เก้าห้าเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
เด็กมักเก่าหา
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าเสียงห้องบอกนี่เป็นเป็นเสียงผู้หญิงคือผู้ชาย
เจ้าผู้ชายนี่ละห้องบอกอยู่นี่ละเพราะว่าสอดหน้าต่างปั๊บเลย
ค่ะ
หัวเอาเด้อว่าเก้าหนึ่งหนึ่งว่า
อื
หัว
ม
เด็กมันสิออกหนึ่งอยู่บ่คืออยู่ไร
ก็บ่แน่หนึ่งหนึ่งบ่ออกดนแล้วเด้
แม่นค่ะ
อืม
เลขหนึ่งหนึ่งนี่บ่ออกดนแห้งเนาะ
อย่านั้นมา
ค่ะเป็นไปได้ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ
อย่า อย่ามาเก่าหนึ่งไปสักทีอัน
โอ้ ค่ะๆแต่ว่าคุณพ่อปอนี่มักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ล่ะคัก
เออมักอยู่เก่าหนึ่ง
ค่ะ เป็นจั่งใดผีเอื้อยบ่มาอีกบ่คุณพ่อ
พี่ใหญ่มาช่วงแรกเด้
โอ
ฝันฝันต่องวดเนาะ
้
เออเจ้ากวาดตัวนี้
ผีเอื้อยฝันต่องวดแล้วเพิ่นให้ตัวเลขตัวใดคุณพ่อ
ฝัน
โอ้ยตัวนี้
จำได้บ่คุณพ่อ
จำบ่ได้ที่ว่า
จำบ่ได้
จัก
โอ
จักเป็นอิหยังด้อก
จำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้หรอก
ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าคุณพ่อปล่อยตัวเลขไปแล้วต่องวดเนาะ
อืม
เดี๋ยวจั่งใดก็สิเขียนกำกับไว้ใต้คลิป
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปไล่หาตัวเลขที่คุณพ่อฝันเห็นผีเอื้อยมาต่องวดเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเออต้องต้องได้คลิปคลิปของเพิ่นที่เพิ่นมาที่แรก
ค่ะให้ เอฟซีเบิ่ง ค่ะ ไล่คลิปเนาะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าก็ลงอยู่ก็จำบ่ได้เนาะ
เออ
ค่ะ
เออจำบ่ได้
ค่ะจำบ่ได้
เพราะว่ามันหลายมื้อแล้วเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่า
โอ้ยมันหลายมื้อ
ค่ะ
เราก็ไปหลายหม้องก็อาจจะหลงแหน่
แล้วจัก
หลงไปหลายหม่องหลายหลง
เนาะค่ะ
อืม
ค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อก็มีส่ำนี้เนาะ
มีส่ำนี้ล่ะฝันก็บ่ยาวแนวเขาฮ้องบอก
ค่ะก็ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันของพ่อปอเนาะค่ะที่แบ่งปัน เอฟ ซี ของเราในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เนาะอวยพรให้ เอฟ ซี เฮาแหน่คุณพ่อก่อนไป
อ้าวให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆคืองวดก่อนนี่ล่ะ
ค่ะ
ให้ปังๆ
ค่ะมันๆปังๆอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
อ่า
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาปอเนาะค่ะเนาะเลขทะเบียนรถเก้าหนึ่งหนึ่งแปดค่ะได้ยินเสียงฮ้องบอกเลขเก้าหนึ่งหนึ่งค่ะตัดเลนเนาะค่ะเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะเลขมักเพิ่นเก้าห้าค่ะเลขที่ผีเอื้อยมาบอกนี่หนึ่งห้าหกเก้าศูนย์ห้าสี่
ค่ะ
ค่ะ จังใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณตาปอเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ก่อนสิไปกะ จ่าปอก็มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นนวดค่ะ สีผึ้งน้องช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ในเรื่องเมตตาเนาะค่ะเนาะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะมีติดบ้านติดเรือนไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สา
สา
ธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ